สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติคาวาตะโชยะ หรือแองกรี้ รองหัวหน้าหน่วย สี่ ของแก๊งโตเกียวมันจิไค คาวาตะโชยะ หรือฉายาแองกรี้ จากแก๊งแฝดปีศาจ ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าหน่วยที่ สี่ ของแก๊งโตเกียวมันจิไค และเป็นน้องชายฝาแฝดของสไมลี่ หัวหน้าหน่วย สี่ ของแก๊งโตเกียวมันจิไค เกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กรุ๊ปเลือด บี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม สีผม น้ำเงินแกมเขียว สีตา ฟ้าสว่างนะครับ เอกลักษณ์ของแองกรี้ จะทำหน้าโกรธ หรือทำหน้าโมโหตลอดเวลา ทั้งตอนปกติและตอนที่เข้าไปต่อสู้นะครับ ไว้ทรงผมแอฟโฟร ย้อมสีผมเป็นสีน้ำเงินแกมเขียว ลักษณะนิสัยถึงหน้าตาจะดุร้าย แต่ก็เพื่อปิดบังความอ่อนแอของเขาเองนะครับ เป็นคนที่เชื่อฟังพี่ชายเขาทุกอย่าง และอยู่เคียงข้างพี่ชายของเขา แทบจะทุกเวลา รวมถึงรักเพื่อนพ้องในแก๊งอีกด้วย โชยะมีพี่ชายฝาแฝดชื่อคาวาตะนาโฮยะ หรือฉายา สไมลี่ ปีศาจแห่งการยิ้มเย้ย ซึ่งทั้งสองมีความเหมือนกันแม้กระทั่งทรงผมแอฟโฟร ยกเว้นสีผมกับใบหน้า นาโฮยะจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ทรงผมแอฟโฟร สีลูกพีช ส่วนโชยะจะมีใบหน้าที่โมโหร้าย ทรงผมแอฟโฟร สีน้ำเงินแกมเขียว เรื่องราวของแองกี้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่นาโฮยะกับโชยะสมัยช่วงที่อยู่ประถม อยู่ๆก็มีพวกเด็กมอต้นมารังแกพวกเขา นาโฮยะเองก็สู้พวกนั้นไม่ได้ และทำให้แองกี้ร้องไห้ออกมา ทำให้พวกเด็กมอต้นนั้นบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลกันทุกคนเลย ทำให้ครั้งนั้นนาโฮยะบอกกับโชยะให้ทำสัญญากันว่าจะไม่ร้องไห้อีก นาโฮยะจะแข็งแกร่งและปกป้องโชยะเอง และโชยะก็สัญญากับพี่ชายของเขาว่าเขาจะไม่ร้องไห้อีก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็มีฉายาสไมลี่กับแองกี้ แฝดนรกคู่พิฆาต พวกเขาทั้งสองได้ล้มแก๊งต่างๆ จนมีชื่อเสียง จุดเด่นของพวกเขาตอนนั้น ทั้งสองจะสวมเสื้อรูปคนสวมหน้ากากปีศาจอยู่บนหลังเสื้อของพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็ได้มาอยู่แก๊งโตเกียวมันจิไค ซึ่งสไมลี่ได้เป็นหัวหน้าหน่วยที่สี่ของแก๊งโตเกียวมันจิไค ส่วนแองกี้เป็นรองหัวหน้าหน่วยที่สี่ของแก๊งโตเกียวมันจิไค ศึกใหญ่ๆหลังจากที่แองกี้ได้เข้ามาอยู่ในโตมัน ก็จะมีศึกโตมันปะทะโมบิอุส แองกี้ก็ไปสู้ด้วยกับสไมลี่ พวกเขาก็ชนะแก๊งโมบิอุส ทั้งที่แก๊งโมบิอุสมีจำนวนมากกว่า หลังจากนั้นก็มาศึกโตมันปะทะวันฮาลา แองกี้ก็ไปร่วมสู้กับสไมลี่ และโตมันก็ชนะศึกนี้ หลังจากนั้นก็มาศึกโตมันปะทะเทนจิกุ ทางฝั่งเทนจิกุยกพวกมาถล่มโตมันถึง สี่ร้อย คน และแองกี้ก็เป็นคนที่มาช่วยจิฟุยุ และทาเคมิจิ พร้อมกับสไมลี่ แถมยังเจอหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์ของเทนจิกุ ชื่อว่าม็อกจิ และทั้งสองก็ได้ช่วยเหลือทาเคมิจิกับชิฟุยุ พาซ้อนท้ายหนีออกไปได้ ทางสไมลี่ก็เล่าเรื่องในอดีตของเขาและเหตุผลที่ต้องพาทาเคมิจิหนีออกมา นั่นก็เพราะว่าเขากับแองกี้ได้เคยปะทะกับม็อกจิมาแล้ว และสไมลี่ก็แพ้ราบคาบ ส่วนแองกี้ก็หนีกลับบ้านอย่างรวดเร็ว สไมลี่ก็แซวแองกี้ว่าแองกี้ตาขาว แล้วพวกเขาก็ได้ไปเจอกับลูกกระจอกของแก๊งเทนจิกุ จากนั้นแองกี้กับสไมลี่ก็ลงจากรถแล้วไปจัดการพวกนั้น หลังจากนั้นสไมลี่ก็โดนลอบทำร้ายก่อนจะถึงศึกวันตัดสินตัวมันปะทะเทนจิกุ จนต้องเข้าโรงพยาบาล ทำให้ไปร่วมสู้กับแก๊งไม่ได้ ทำให้แองกี้โกรธจัดและจะไปล้างแค้นให้พี่ชาย โดยไปร่วมสู้กับทาเคมิจิที่นำทัพไปปะทะแทน mikey ซึ่งแองกี้ก็ได้รักษาการแทนหัวหน้าหน่วยที่สี่ของแก๊งโตเกียวมันจิไคในครั้งนี้ เมื่อไปถึงรังของแก๊งเทนจิกุ แองกี้ได้ปะทะกับรินโดไฮทานิ น้องชายของรันไฮทานิ ซึ่งเป็นสองพี่น้องไฮทานินะครับ แองกี้ทำยังไงยังไงก็สู้กับรินโดไม่ได้ แม้จะร่วมมือกับฮักไคสู้กันกับสองพี่น้องไฮทานิ แต่ก็เจอคอมโบพี่น้องไฮทานิจนแขนและขาหักอย่างละข้าง ทั้งฮักไคและแองกี้ จนวินาทีที่ฮักไคจะโดนคอมโบชุดใหญ่ของพี่น้องไฮทานิ ตอนนั้นแองกี้ได้ร้องไห้ออกมาโวยวายใหญ่ จากนั้นเขาก็ขอโทษสไมลี่ เขาทำผิดสัญญาที่ว่าจะไม่ร้องไห้อีก แต่เขาก็ร้องไห้ออกมาแล้ว มีแวบหนึ่งผมคิดว่าเหมือนคุณแลมโบ้จากเรื่องครูพิเศษจอมป่วนยังไงไม่รู้ครับ ขี้แยเหมือนกันเลย แต่แองกี้ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว ภาพตัดมาที่สไมลี่บอกกับมิซึยะว่าไม่ต้องห่วงแองกี้ ซึ่งตอนประถมนั้นตอนที่มอต้นมาทำร้ายพวกเขาทั้งสอง แองกี้ได้ร้องไห้ออกมา ทำให้พวกมอต้นนั้นบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลย นั่นก็เพราะฝีมือของแองกี้ เมื่อใดที่แองกี้ร้องไห้ เขาจะปลดล็อกพลังทำให้ปลุกยักษ์สีน้ำเงินตัวนี้ออกมา และความแข็งแกร่งของเขาจะเหนือกว่าสไมลี่หนึ่งร้อยเท่า มิซึยะถึงกับอ้าปากค้างเลยนะครับ ตัดไปที่แองกี้ ตอนนี้สองพี่น้องไฮทานิก็ล้อแองกี้ว่าขี้แย คือง่ายๆบูลลี่น้องแองกี้ของเรานะครับ จากนั้นก็เงียบกริบโดนเก็บไปหนึ่ง แล้วก็หายตัวมาเก็บไปสอง ตอนนี้สองพี่น้องไทนิโดนเก็บไปอย่างรวดเร็วนะครับ จากนั้นมอกจิหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์ของเทนจิกุอีกคน ก็โดนอัดเข้าหน้า ถือเป็นการล้างแค้นตอนสู้สมัยเป็นแฝดปีศาจนะครับ ที่แองกี้ทิ้งสไมลี่สู้กับมอกจิคนเดียว ตอนนี้แองกี้ได้จัดการมอกจิได้สำเร็จนะครับ ทุกคนถึงกับอ้าปากค้างกันทั้งตัวมันและเทนจิกุ แถมแองกี้ตอนนี้ก็เดินถามมาว่า ต่อไปใครต่อ โอ้โห โคตรเท่อะครับ จากนั้นรายต่อไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ อดีตหัวหน้าหน่วยที่ห้า มูโตะ ยาสึฮิโร่ ซึ่งเขาได้หักหลังตัวมันนะครับ ก็โดนซะ คอเกือบหัก จากนั้นมูโต้ก็ลุกขึ้นมาจะใช้อาวุธ แต่คาคุโจ หนึ่งในสี่ราชาสวรรค์อีกคนก็เข้ามาขวางมูโต้ แล้วจัดการกับมูโต้ สู้เขาไม่ได้และยังใช้อาวุธอีก ต้องโดนครับ จากนั้นคาคุโจก็วิ่งไล่อัดทุกคนของแก๊งตัวมัน ไม่เว้นแต่แองกี้ของเราก็โดนยับ ลุกแทบจะไม่ขึ้น สุดท้ายทาเคมิจิก็เข้าสู้แทนและโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียว แต่ก็ไม่ยอมล้มจน mikey มาปิดฉากจบได้สำเร็จ ตัวมันได้ชนะไปนะครับ หลังจบศึกตัวมันปะทะเทนจิกุ ซึ่งตัวมันเป็นฝ่ายชนะ และแก๊งตัวมันก็ได้ถูกประกาศยุบโดย mikey นะครับ หลังจากนั้นแองกี้กับเพื่อนทุกคนในแก๊งก็ไปศาลเจ้าเพื่อฝังสิ่งของไว้ เพื่ออีก สิบสอง ปีข้างหน้า จะมารวมตัวกันและเปิดดูมันในวันที่ระลึกวันก่อตั้งแก๊งตัวมันนะครับ ต่อมา สิบสอง ปีหลังจากยุบแก๊งและแยกย้ายกันไป แองกี้กับสไมลี่ก็ไปเปิดร้านราเมนเป็นของตัวเองนะครับ และก็พบกับทุกคนที่ศาลเจ้าในวันที่ระลึกการก่อตั้งแก๊ง และก็เปิดไทม์แคปซูลดู ซึ่งของสองพี่น้องก็คือจดหมายกับน้ำยาย้อมผมนะครับ แองกี้ได้เปิดอ่านจดหมาย ซึ่งจดหมายนั้นได้บอกให้เขาลองยิ้มดูสักครั้ง จากนั้นแองกี้ก็ยิ้ม ทาเคมิจิเห็นแองกี้ยิ้ม เขาก็ตกใจ นี่แองกี้ยิ้มเหรอเนี่ย แล้วก็จบไปสำหรับประวัติของแองกี้หรือคาวาตะโชยะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ